นิสสัน เอส เค ชัวร์กันอีกแล้วนะครับอ่ะวันนี้ลุงบอยก็พาคุณลูกค้า FC ของลุงบอยมาดูเจ้านิสสันอามิล่านะครับรุ่น EL ครับสีเทานะครับ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นสีจะมีค่าสีอยู่ 5,000 นะครับนี่ครับมากันครับมาไม่ต้องเสียเวลามากมาดูชุดแต่งลุงบอยนะครับ ชุดแต่งลุงบอยก็จะเป็นชุดแต่งของมิตซูบิชิ GT ครับตัวนี้นะครับชุดแต่งเนี่ยลูกค้าเรียกได้เลยว่าจะเอาของไหนได้68ได้หมดครับทุกอย่างแล้วแต่ความสมัครใจของลูกค้าครับ รุ่นนี้มันจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ จัดไปนะครับมาดูข้างกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องถ่ายก่อนนะ ข้างนี้ไอ้ลูกค้าเอาล้อเดิมครับล้อแม็กเดิมขอบ15ครับแต่มาปัดเงาเป็นสีดำนะครับไอ้ล้อเนี่ยปัดเงาเนี่ยจะมีให้ลูกค้าได้สองสีครับสีดำกับสี two-tone ครับตามความพอใจเลยครับ แล้วเจ้าไอ้ชุดแต่งของมิตซูบิชิ GT เนี่ยจุดเด่นเขาคือดำแดงนะครับอ่ะข้างเราก็เห็นไหมครับจะมีดำแดงให้ข้างล่างนะครับ มาพร้อมกับขบวนครับกันสาดให้สีด้านเลยครับ ย้ำครับฟิล์มนะครับลุงบอยก็จะเอาเป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกรับประกัน 7 ปีนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัด ขอให้มียี่ห้อของไฮคูลเข้าไปได้เลยตามสบายนะครับ มาครับเดี๋ยวน้องถ่ายครับ ไอชุดแต่งเนี่ยไอลูกค้าแบบชอบเรียบๆก็นี่ครับ จัดให้เลย GT ไอชิบัส GT นะครับลายแค่นลังกาได้หมดครับ เห็นไหมครับ น้องถ่ายครับ ย้ำครับสีนี้เป็นสีเทาสีขายยอดอันดับหนึ่งนะครับ จะมีค่าสีให้อีก 5,000 นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวน้องถ่ายแล้วเดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันนะครับ นี่ครับแต่เต้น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 ข้างในเบาะเห็นไหมครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะแบบลายเบนซ์นะครับ ลายแบบออกแดงก็เป็นแดงส้มก็เป็นส้มครับ สวยเหมาะกับภายในสีดำของเรานะครับ หน้าจอของเราก็จะเป็นหน้าจอแบบ ใหญ่ๆ9 นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ หน้าจอของเราลุงบอยก็ใส่ให้ลูกค้าเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้ย้ำหน้าจอจะไม่มีนะครับ แต่ลุงบอยใส่ให้ได้ลุงบอยจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ น่าสวยงามนะครับ ย้ำครับตัว EL นะครับ ตัวนี้ EL ราคาอยู่ที่ 589,000 บาท นะครับ จัดเต็มให้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูโปรกันนะครับ อ่ะเอาง่ายๆไม่ต้องพูดมากครับ เจอคลิปของลุงบอยก็เอาไปเลย0 บาทอ่ะแต่แบบนี้เลยครับ0 บาท ยาวๆไป เพียง2 เดือนนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ใครเห็นคลิปของลุงบอยแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงบอยนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะครับลุงบอยย้ำเสมอครับที่ไหนมีลูกค้านะครับ ที่นั่นต้องมีลุงบอยนะครับสวัสดีครับ